ครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับพบกับผมอีกแล้วนะครับร้าน ป.รุ่งเรืองเชียงกงวันนี้ก็แนะนำเพลาหลังโลเบตลูกค้าท่านใดสนใจถามหาอยู่ก็ รีวิวแล้ว ให้ไวเลยนะเพลาหลังโลเบตนี่นะครับ ยางสวยทุกเส้นเลยนะผมดูแล้วสวยเกือบทุกเส้นเลยยาง เป็นเพลาหลังโลเบต นี่ของรถโลเบตรถลากนะครับนี่นะ ชุดแรก ชุดแรกยางก็เหลือใช้เหลือใช้เลยแหละ เหลือใช้นะครับยางเหลือใช้อยู่นะ เหลือใช้อยู่ชุดแรก เพลาหลังโลเบตติดแหนบด้วยนะครับ ติดพร้อมแหนบด้วย นี่ยางซ้ายขวาให้ดูรีวิวให้ชัดเจนเลยนะครับนี่ พร้อมชุดแหนบนะครับชุดแหนบ ติดพร้อมชุดแหนบเลย เพลาหลังโลเบตตัวนี้เป็นสองแปดห้าขอบยี่สิบนะครับ สองแปดห้าขอบยี่สิบ น็อตล้อแปดน็อตน็อตเพลาข้างแปดน็อตนะครับนี่น็อตล้อแปดน็อตน็อตเพลาข้างแปดล้อแปดน็อตนะครับนี่ เพลาหลังโลเบต ถ้าพวกเส้นโลเบตอย่างเงี้ยผมขายเส้นหนึ่งอ่ะเต็มเต็มอ่ะ อยู่สามหมื่นสองนะครับ นี่นะ สามหมื่นสองถ้าแพงโทรมาต่อรองกันก็ลดได้อยู่แล้วแหละให้ลูกค้า รอบสองมาเส้นที่สองบ้าง เส้นที่สอง ยางก็เหลือใช้นะครับ เหลือใช้อยู่นะยาง เหลือใช้ละยางก็สวยอยู่นะไม่ได้ถือว่าไม่น่าเกลียดมากยางนะครับ นี่ สวย นี่ อันนี้ชุดตัวลากตัวอะไรครบนะครับแล้วตัวเพลาติดแหนบครบ นี่ เพลาติดแหนบครบปกติ ยาง ยางสวยนะครับยางสวยอยู่ นี่ เหมือนกันครับ น็อตเพลาข้างแปดน็อตน็อตล้อแปดน็อต นี่ ใครสนใจเอาไปดัดแปลงหรือไปใส่โรเบตหรือไปทำอะไรก็สนใจก็ ติดต่อทางร้านได้เลยนะครับนี่นะลองดู นี่ เป็นสองแปดห้าขอบยี่สิบนะครับสองแปดห้าขอบยี่สิบโรเบต นี่อีกเส้นหนึ่ง นี่ ยาง ยางสวยนะครับถือว่ายางสวยเลยนะ สวยเลยดอกยางก็เหลือใช้อยู่ นี่ครับ ตัวนี้เป็นยางพันขอบยี่สิบ เหมือนกันเลย เพลาข้างแปดเอ่อน็อตล้อแปดน็อตเพลาข้างหกน็อตนะครับ นี่ตัวนี้ ได้อยู่นะ เพราะผมเพิ่งตัดออกจากรถเพราะว่าให้ขนจากที่หน้างานมาไว้ที่ร้าน ตัวนี้ก็เป็นยางพันขอบยี่สิบเหมือนกัน ขอบยี่สิบ น็อตล้อแปดน็อตเพลาข้างหกน็อตนะครับ นี่ ยางก็ เหลือใช้เหลือทุกเส้นเลยแหละเหลือใช้เลย ตัดออกจาก โลเบด นี่ ดอกยางเหลือใช้ เหลือใช้อยู่ที่ผมไปมองงานรอบก่อนตัด ตัดโลเบดที่ลอยอยู่บนฟ้าออกออกมาที่หน้าร้าน นี่ ชุดเพลา พร้อมยาง ก็ลองดูครับท่านไหนสนใจก็เบอร์ติดต่อทางร้านเรา ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า หนึ่ง เก้า เจ็ด เจ็ด ศูนย์ สี่ ศูนย์ แปด สี่ เก้า ห้า สี่ เก้า เก้า ศูนย์ เจ็ด แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ TikTok ปอรุ่งเรืองเชียงกงเพจปอรุ่งเรืองเชียงกงแล้วก็ YouTube ปอรุ่งเรืองเชียงกงอะไหล่ยนต์ด้วยนะครับผมเพื่อเปิดการมองเห็นว่าเรามีสินค้าตัวไหนเข้ามาบ้างนะครับลองดูเวลาบางทีลูกค้าบางท่านเขาถามหาบางทีหาไม่ได้ก็ปอรุ่งเรืองมีทางออกให้ลูกค้าได้เสมอ ราคาถ้าแพงก็โทรมาคุยกันผมลดให้ลูกค้าอยู่แล้วแหละครับบางทีเรื่องราคานะโทรคุยกันนะสะดวกที่สุดเลยเร็วเร็วด้วยนะครับ สะดวกแล้วก็เร็วด้วยเวลาโทรคุยกัน ง่ายด้วย ชุดที่ผมบอกว่า สามหมื่นสองพัน นี่เพลาติดแหนบผมไม่ได้ถอดแหนบเลยนะผมให้แหนบไปด้วยเลย ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ร้านปอรุ่งเรืองด้วยนะครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับขอบคุณครับ